กำลังจะไปเก็บเห็ดค่ะ ตามไปเลย 要关门吗？关门吗？อลิสไปนี่ดูผู้ร่วมปฏิบัติการ你有带酒吗？
啊？
你有带酒吗？
有。
几个？
好多。
นะคะ เล็กๆนี้ มีเต็มไปหมดเลยนะคะเรามาหาเห็ดแต่ว่าเราไม่ได้เห็ด ในมือของอลิซ่าคือเบอร์รี่นะคะ
ก็คือมาลีน่าไงอ่ะ
ใช่ มันคือราสเบอร์รี่ป่านะคะ ตอนนี้เราอยู่ชายป่าแถวแถวบ้านเพื่อนเรามาเล่นบ้านเพื่อน
แม่ มันยังไม่ได้เกิดหรือเปล่า
ใช่แม่ว่าเห็ดยังไม่ได้เกิด เราก็ลองมาเดินเล่นดู เพราะว่าเห็นคนอื่น แถวบ้านเราอ่ะเขาได้เห็ดไปด้วย แต่เรายังไม่เห็นเห็ดเลย มากับทีมงานของเรานะคะวันนี้
เขาเก็บหมดแล้ว
นี่นะคะ เราเจอแล้วเห็ดหนึ่งชนิด เหมือนอยู่ที่ตลาดเลย
ไอชีสможно
Я не уверена.
อ๋อ
กินไม่ได้
ใช่ มันกินไม่ได้
А вот смотрите, их тут много.
哪里？
Где?
那边也有
Эй,
ว้าว ถ้าเป็นเห็ดกินได้นี่คือไม่เหลือแล้ว
подожди меня.
เยอะมากนะคะ
Где?
พาทุกคนมาสัมผัสธรรมชาตินะคะ ดู เหมือนในหนังเรื่อง Jurassic World เลย เพื่อนๆดูสิ ต้นสนแต่ละต้นคือสูงมากนะคะ อันนี้คือที่มอสโกนะคะ ปกติเห็นต้นสนสูงๆแบบนี้ก็คือที่ทะเลสาบไบคาลนะคะ นี่นะคะ เราเจอสิ่งมีชีวิตในป่าแล้ว มันคือเขียด เขียดรัสเซียค่ะ ดอกไม้ป่า อันนี้เหมือนดอกคัตเตอร์ที่อยู่ตามร้านขายดอกไม้บ้านเราเลยค่ะ เบื้องหลังการเก็บเห็ดของเรา ไปไปมามาอลิซ่าเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็เลยแวะมาเก็บราสเบอร์รี่ป่าค่ะ ดูนี่นะคะ คือต้นราสเบอร์รี่ แล้วตรงนั้นก็คือทุ่งหญ้าที่เรากำลังจะเดินออกไป ไปเลยค่ะ อลิซ่าได้ราสเบอร์รี่เยอะมากเลย
เราไปเล่นงาน
เคยฟังนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงไหมคะ ที่มันจะมีตอนหนึ่งที่หนูน้อยหมวกแดงอ่ะ จะเดินไปบ้านคุณยายแล้วเขาก็แวะเก็บดอกเดซี่ที่ชายป่านะคะ ที่เมืองนอกมันมีดอกเดซี่ที่ชายป่าจริง ๆนะคะ เนี่ยมันมีเกิดแบบเกิดมาขึ้นเองเลยนะคะ ในป่า นี่ ตรงนี้ชายป่าจริง ๆนะคะ แล้วก็ <laughs> ตกหลุมแล้วหนึ่ง แล้วก็ตรงนั้นเป็นถนนในเมือง โอ๊ยแมลงตามไล่จิกหัว นี
เดี๋ยวก่อน
่ <laughs> แมลงตามไล่กัด
มันไม่
เพื่อนๆดูนี่หลังจากเข้าป่ามานะคะ มันคือหญ้าที่ติดกางเกงมาเต็มเลย แผนกขุด
Все хорошо.